ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูกราฟพื้นฐานภาพรวมนะหลังจากที่ fed ทำการประกาศอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับผม อ่า ในช่วงเที่ยงคืนของวันพฤหัสของวันพุธนะครับวันที่สอง ก็ คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วลุงพาวเวลของเราก็มีอาการ ที่จะผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงลงมาตามคาดเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันมาถึงโซนที่ผมมองไว้ก็คือโซนบริเวณนี้นะครับ นี่แหละ แล้วก็กราฟกลับตัวแบบเป๊ะๆเลยนะ ผมก็เป็นอะไรที่ประหลาดใจมากๆเลยนะ คิดว่าจะเป๊ะขนาดนี้ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เรา ทางเทคนิคนะมาอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี supply อยู่สองก้อนนะครับ ก้อนนี้ก้อนนี้ คือตรงเนี้ยผมมองว่าเป็น point of control เว้ย คือถ้ามันทะลุไปได้อะก็จะคืนโซนไปโซนบนๆเลยใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่สามารถทะลุได้อะก็จะทำการลงต่อนะครับผม ซึ่ง ตรงเนี้ยก็ต้องอีกทีนึงว่ามี pattern คิว เอ็ม แอล ไหม มี Head and Shoulder ไหม มีการกลับตัวมีอะไรไหมนะครับผม ซึ่งถ้ามีเราค่อยมาจับจังหวะในการเข้า buy คู่เงินอื่นๆกันนะครับผม ส่วน ทองคำนั้น ผมมองว่าจุดตรงเนี้ยนะครับ เป็นจุดโฟกัสหน้า buy นะ อ่า โฟกัส buy แต่ไม่ใช่ พอราคามาถึงปุ๊บ buy เลย อาจจะ buy เลยก็ได้นะครับ เอส แอล ก็ไว้ประมาณแถว low นี้เนาะ คำนวณ risk reward กันดีๆ แต่ถ้าเรามาดูใน time frame เล็กๆ อย่างเช่น สิบห้า นาทีก็ มีการยก low ยก high กันเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมรอ confirm ก่อน อ่า ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ ค่อยหาจังหวะในการ buy ที่หลังนะครับผม อ่า ตรงนี้หน้า buy นะครับ บริเวณ สองพัน สองพันยี่สิบ สองพันสิบห้า ประมาณนี้ครับของทอง ส่วนเป้า ที พี เราก็มอง บริเวณ เดี๋ยวผมจับเป้าให้ นี่แหละครับ บริเวณนี้ครับ สองพันแปดสิบ สองพันหนึ่งร้อย นะครับผม ส่วนคู่ อี ยู อาร์ นะครับ เมื่อตอน ช่วงเย็นๆของวันศุกร์นะ ประกาศ พี เอ็ม ไอ ของยูโรมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า จะเห็นเลยว่า พี เอ็ม ไอ อ่ะ ของ French มันออกมา เป็นตัวแดงแฉะเลยนะ ก็ทำการถ่วงนะครับ ทำให้ อี ยู ของเราอ่ะปิดตัวลงมานี่เนาะ แล้วก็เป็น falling wedge ไปครับ เป็นสัญญาณ bearish divergence นะครับผม นี่ก็มีสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ ด้วยเนาะ ก็ตก ตกลงมา ก็ได้ อาร์ อาร์ ไปนะครับ ประมาณ สาม อาร์ อาร์ ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผม สำหรับช่องหลักของเรา ส่วนตอนนี้นะครับ ราคาโซนอ่ะ มาถึงบริเวณจุดที่มี demand อยู่แล้วนะ แต่ว่ามัน มันเหมือนมันจะหลุดมาแล้วนะครับ ถ้าหลุด time frame ใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็ถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวผมก็ยังไม่เข้านะนี่มีตรงนี้ก้อนหนึ่ง อ่ะก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับผม ก็ อี ยู อาร์ ก็โฟกัสหน้า buy เหมือนกันครับ แต่ต้องรอสัญญาณก่อนนะว่า จะเป็นยังไง คือตอนเนี้ยให้เราโฟกัสที่ ดี เอ็กซ์ วาย เลย ถ้า ดี เอ็กซ์ วาย อ่ะสามารถหลุด point of control ตรงนี้ไปได้อ่ะ แล้วค่อยไป sell คู่เงินกันนะ แต่ถ้าหลุดไม่ได้ก็ค่อยกลับไปมองหน้า buy เหมือนเดิมนะ ซึ่งก็ ผมยังมอง buy อยู่นะ ดี เอ็กซ์ วาย เราน่าจะลงต่อ ส่วน จี บี พี นะครับ จุดโฟกัส buy ของเราเป็นบริเวณนี้ครับผม ถ้าราคายังมาไม่ถึงเราก็ยังไม่ทำอะไรยังไม่ action อะไรนะ ใจเย็นเราราคามาถึงก่อน อ่า อาทิตย์หน้าก็คงประมาณนี้แหละครับผม ไม่มีอะไรมาก ทำไมถึงมองว่า จี พี จะมาโซนบริเวณนี้เนาะ เพราะสังเกตจากด้านซ้ายได้เลยนะครับว่า เนี่ย ตรงเนี้ย เป็น โซนที่ราคาเป็นกรอบราคาที่ ราคามีการ action สูงนะ เห็นไหมว่า ขึ้นไปมีการ respect โซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไป แล้วก็ respect โซนอีกแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกเห็นไหม เมื่อราคามาถึงโซนนี้เมื่อไหร่จะมีการ respect เสมอเลยนะ การดีดขึ้น ลงเห็นไหมมีการ respect ไปเรื่อยๆแล้วค่อยทุบลงต่อ เออ เมื่อตอนดีดขึ้นมานะ ตรงนี้ก็มีการ respect โซนเหมือนกันนะครับ เห็นไหม มีแดงๆ มีการตีเส้นมีอะไรเกิดขึ้น ก็คาดว่าถ้ามาทดสอบอีกน่าจะ น่าจะเอาอยู่นะ ก็ตรงกับ point of control ของ ดี เอ็กซ์ วาย ตรงนี้เหมือนกัน สำหรับอาทิตย์หน้าก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับผมก็
รวย
สวัสดีครับวันนี้นะครับ สำหรับท่านใดต้องการเข้าร่วมบริการ Signal กับเรานะครับ สามารถทักมาทางเพจได้เลยนะ เป็นบริการ Signal แบบรายเดือนนะครับ ไม่มีผูก ไอ ดี นะครับ สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับผม การันตี หนึ่งหมื่น จุดต่อเดือนนะครับ อาร์ อาร์ ก็แต่ละไม้สูงมากเลยนะ มี เอส แอล ด้วย จะได้คีย์ทุกไม้
ที่ตังเม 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 อย่างมีจังหวะรวย ถ้าราคามันเป็นจังหวะอย่างนี้เราจะจัดโซนนี้ให้โดมนะ ที่ตังเม